ครับผม คลิปนี้ก็ขอสวัสดีนะครับผม เพิ่งกลับมาจาก ส่งของนะครับผม <coughs> ก็มีลูกค้ามาเบิ้ง แล้วนะครับผม NPR 130 คันนี้ ลูกค้าตกลงมัดจำแล้วนะครับผม มัดจำ10,000 บาทครับผม ให้เมียล้างให้เมื่อเช้านะครับผม <coughs> อังคัสซี่นะครับล้างออกแล้วนะครับผม ล้างเพราะหลวกๆนะครับผม เดี๋ยวมันงามจังเลยมันก็งามครับผม <coughs> นี่ <coughs> ไทยเบิ้งนะครับผม มัดจำไว้ ภายใน15 มื้อนะครับผม15 มื้อเพิ่น ไปหาเงินมาเอานะครับผม เร็วนะครับพันนี้ มือเดียวนะครับผม ข้างในนะครับผม เสร็จ ฝุ่นขี้ดินออกก็จะประมาณนี้ครับ ข้างใน โอ้ ต่างกัน กับคลิปเมื่อเช้า เลยครับผม เหลี่ยมนะครับคัดแบกเข้าไปเหรอ โอ้ ขามาเบิ่งผมไม่ได้อยู่นะครับผมไปส่งของ เห็นถือใจ มัดจำไว้ไปหาเงินเลยครับผม เห็นว่า15 มื้อมาเอาครับ คัน15 มื้อมาเอากะสิได้ขายไหมล่ะครับ เมียนะครับผม เมียเป็นคนใน ล่างให้นะครับ นี่ครับผม สีหัวกับใสขึ้นนะครับล่างออกมา โอ้จอดขวางหลวงสิวะ <coughs> โอ้ หอมหวนๆนะครับผม ลูกค้าทางภาคกลางนะครับผม ลูกค้า อยู่ภาค กลางนะครับจังหวัดชัยนาทเห็นว่าจังซี่นะครับผม แต่ว่าพอดีมีพี่น้องอยู่สารคามนะครับ มันก็เลยให้กันมาเบิ่งนะครับผม เพิ่นให้พี่น้องเพิ่นมาเบิ่งให้นะครับผม คลิปนี้ก็ถือว่า เป็นการแจ้งข่าวกันแล้วกันครับผม <coughs> มีพี่น้องโทรมาหลายนะครับผม อยู่ขอนแก่น ศรีสะเกษ อุบล บุรีรัมย์ โทรมาหลายอยู่ครับ แต่ก็ให้ผู้เพิ่นเร็วเร็วกว่านะครับผม เพิ่นมาเบิ่งก่อนเพิ่นก็มัดจำนะครับ <coughs> ขวางนะครับ <laughs> ขนลง ไม่หยังครับมีแต่เบาะขาดแค่นั้นน้องเอิญ นั่นก็ครบหมด งามเหลี่ยมนะครับ วิบวับวิบวับเลยภายในมัน รอฟังเบิ่งนะครับผมอีก15มื้อ แต่เพิ่นมัดจำไว้10,000เพิ่นบ่น่าจะ ปล่อยเงินมัดจำหลุดหรอกครับผมคิดว่า ตอนนี้ก็อันนี้ก็ มัดจำ20,000จัดไฟแนนซ์ นี่ก็ คักคือกันครับอันนี้ จัดไฟแนนซ์ รอไฟแนนซ์ เอาคลิปนี้บ่มีหยังหลายครับผม มาแจ้งข่าวให้ฟังก็ ฝากกดติดตาม ทางช่อง ผมให้นั้นนำด้วยครับผม เดี๋ยวสิบ่พลาดรถใหม่ๆเข้ามาอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับผม